แม่แวลาึงข้าวงวงั้งคนจะมีกี่คนเจ้าใจเองใจเื่ครร้องก่อนไม่รู้ว่าไม่ได้ ก็พี่มีรักถูกแล้วเดือนละไม่เท่าไรกอยาาใส่ีมีโมเลียงมีมีมีหลายคนเนี่ยเป็นวันวานรองรับได้แน่แน่นะกรรมก่อนเน็ขายแรงหน่อยอันมันแสนลำบากทีวิตทุยาเอาเดี๋ยวาร์เกอคาร ทำาทำสมคันทำมาไงวะข้าวพาเล้าใส่รถตู้มาเลยเนี่ยวรืว่าไม่ใชันรือว่าไม่่คันแล้วกลับมาทีมาไงอ่ะไปยุโรห์

และอายใจอยู่พิคอทามและอายใจอยู่สองมือก็ยังมีสองขางก็ยังอยู่สองมือก็ยังมีสองขา,งขางอย่งเงินจะลุ้นใจไม่กล้าไม่ไม่กล้าตัวเมียอยากตัดใจหมืนกับเิียสู่บ้านนาหมดปัญญาพ้นที่รัไปแล้ว ลานใหญ่โตถนนมากมายรถลน้าก็ควักไปเดินเลื่อยไปสายตาจับจ้องไายนะทำโงแล้วร้านลวงก็ปิดนี่ตัดอีก็เ,เปดบ้นานฐานบริการสาวน้อยทำงานจ้าจ้าจ้า,จาโอ้ยจริงเหรอตัวเป็นจีิง ายังฉันมันนิดน,อน้อยใจไข่ใค,ใ,คใครก็ไม่ออกช่ยบันนอกรงนี้แค่แลง้งยวาไร<ส>เอาไว้ไทย<ส>นะเล้วแลงเข้าโลมาสันมันได้ละคะเนือนังมังสาอของค,คอนกับาเนี่ยไงเีแล้วใครจะเหนียวปากกัน คนเห,<ค>น,หนีหยวฟ้าคนหรือคนหรือคนหรือค้ายแม่อ่ะฟ <c oughs> ้ายแล้วกันเออยแคไปฟังกว่ารีจินอลแล้วไม่หา